สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลข เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคทุกๆท่านนะครับคลิปนี้ เป็นคลิป คุยกันหลังหวยออกแล้วก็ ฮานอยเด็ดจริงนะฮะ <coughs> ฮานอยเด็ดจริง นะลมแรง <laughs> ก็ขอแสดงความยินดีกับ ท่าน หลายๆท่าน ที่โชคดีนะฮะที่ถูกศูนย์เก้า และ บางท่านได้เอาตัววิ่ง ของผมไปวิ่งก็คือ วิ่งล่างเก้ากับหนึ่งนะฮะเก้ากับหนึ่งหวยออกศูนย์เก้าก็ รับกันไปรับกันไป แม่ลมแรงจริงๆ เมื่อวานหวยออก ข้างบนนะฮะ หกสี่สอง ข้างล่าง ศูนย์เก้านะฮะศูนย์เก้า เดี๋ยวเอาอันนี้วางก่อน <laughs> ศูนย์เก้า ก็ ยังเข้าอยู่นะฮะหวยยังเดินอยู่ นี่นะฮะศูนย์เก้า อืม วันที่สองนะฮะเดือนห้า ไม่ได้หลอกลวงนะ เพราะหวยผมไม่จำเป็นต้องหลอกลวง เก้าหนึ่งเก้าศูนย์แต่มันออกศูนย์เก้าเป็นตัวกลับนะฮะแต่เวเลขวิ่งของเราเข้า ผมลงเลขวิ่งนะให้นะฮะงวดนี้ทางช่องนี้แหละก็ยังจำกันได้ ส่วน อะไรล่ะ เลข ชุดดับ ชุดดับบนสี่สิบห้าชุดก็ดับผ่านนะฮะดับผ่าน ส่วนข้างล่างสี่สิบห้าชุด มีศูนย์เก้านะฮะแต่ผมเคยบอกไว้ว่า ถ้าชุดดับ ชุดไหนตรงกับชุด เป็นเลขเด่นและเลขวิ่งให้เอาไว้นะฮะให้เอาไว้ก็ถือว่า ผ่านนะฮะแต่ว่าถ้าใครว่าจะไม่ผ่านก็ไม่ผ่าน แต่สำหรับผมแล้วผมเคยพูดไว้ใน YouTube ว่า ดับ ชุดดับเจอชุดเด่นเข้าไป ต้องเก็บไว้นะฮะต้องเก็บไว้ ถ้า ย้อนหลังไปดูได้ฮะ อีกสองวันนะฮะผมถึงจะลงชุดดับ อาจจะเป็น สี่สิบห้าชุดอย่างน้อยนะฮะ ถ้าเยอะก็ ผมจะลงให้ทั้งเจ็ดสิบหกชุดก็ได้ คนละเล่มนะ <laughs> ชุดดับกับชุดเล่มหนึ่ง ก็ วันนี้ มีท่านผู้ใจบุญนะฮะก็คือในสมาชิกในกลุ่มก็ โอนเงินมาให้น้องโตโต้ เพื่อเป็นค่านมค่าแพมเพิร์สก็มีคุณเกษมศรี เฟื่องปรางห้าร้อยบาทฮะคุณชุดาสามร้อยบาท คุณมณีนุชสามร้อยบาทคุณ สุริ สลาหนึ่งร้อยบาทคุณ ณัชชานันท์สิริพัฒนา พัฒนานนท์ สองพัน บาท คุณนวพรหนึ่งร้อยบาทนะฮะสำหรับ ท่านที่ บางท่านก็บางบางท่านผมก็หาเจอนะฮะ <laughs> บางท่านก็หาไม่เจอเพราะโทรศัพท์มีหลายเครื่องทั้งหมดของผมที่ใช้อยู่ เมื่อวานไปถอยใหม่เครื่องหนึ่งนี่นะ ถอยมาใหม่เลยเป็นซัมซุง รุ่นใหม่ ถอยมาเพื่ออะไรเพื่อจะมาทำคลิปนะฮะทำคลิป กล้องมันจะได้ไม่มัว อันนี้รุ่นใหม่ ก็ หมื่นกว่าบาท เกือบสองหมื่นเหมือนกัน <laughs> ทั้งเน็ต ทั้งเน็ตด้วยนะฮะเน็ตไม่ลด speed เขาบอกไม่ลด speed ก็รวมต้องไปเสียค่า เน็ตอีกเดือนละ เก้าเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมั้ง ก็ไม่เป็นไรฮะเพื่อเพื่อ ทำเพื่อพี่น้องทุกๆคน ที่ติดตามกันผมไม่ได้ลงมาหลายวันเกี่ยวกับฮานอย ต่อไปก็คงจะลงได้บ่อยแต่ใครอยากจะเข้ากลุ่มนะฮะใครอยากจะเข้ากลุ่ม เดี๋ยวจะทำกลุ่มสร้างกลุ่มขึ้นมาใหม่ในเครื่องนี้นะฮะในเครื่องนี้เฉพาะฮานอยโดยเฉพาะ จะได้ไม่ไม่ไม่ปนกัน จะได้ไม่ปนกันนะฮะ ก็ อะไรล่ะ คิว อาร์ Code ก็ยังใช้ ถ้าอยากจะเข้ามาเครื่องนี้ก่อนก็ได้นะฮะ เครื่องนี้ก่อนเมื่อวานฮานอยก็เข้าดีนะฮะเข้าดี เข้าดีมาก นี่นะฮะฮานอยเมื่อวาน เดี๋ยวจะว่าผมโกหก และท่านไปตรวจดูได้เลยว่าเลขอันนี้หรือเปล่า ที่ผมลงให้เมื่อวาน นี่นะฮะหวยที่ออก เห็นไหมมันลาย <laughs> เจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ด นี่นะฮะห้าเจ็ดมาทั้งสองตัว หนึ่งเจ็ดเข้าตรงๆนะหนึ่งเจ็ด และนอยไหนนอยนั้นนะฮะผมไม่ได้มั่วใครเขา เขาก็ไม่ได้มั่วฮะแต่เขารวม <laughs> ของผมไม่รวม ของผมไม่รวมอะวิ่งลูด ฮานอยเฉพาะกิจก็อย่างหนึ่งฮานอย วี ไอ พี กับปกติก็อย่างหนึ่ง ผมไม่ไม่ไม่มัดรวมไม่มัดรวมฮะ ทั้งชาติ ผมไม่มัดรวมอะ หวยรัฐบาลก็ไม่มัดรวม ไม่มัดรวมฮะตัววิ่งล่างก็ล่างบนก็บนแต่แต่งวดนี้มันตรงกันแต่ถ้าไม่ตรงกันถูกข้างบนอ่ะ <laughs> หนึ่งสี่หกเก้ามามันมาแน่นอน แล้วมาสามตัวด้วยเก้ามาล่าง หกกับสี่มาบน สูตรของผม หนึ่งสี่หกเก้านะฮะสูตรเด็ดเจ็ดชั่วโคตร เลขวิ่งหนึ่งสี่หกเก้าแต่ว่าเราคัดผิดก็แค่นั้น ถ้าเราคัดถูกก็เต็มเต็ม สมุด อืม วันนี้ยังไม่ได้ให้ <laughs> จะจบแล้ว วันนี้นะฮะวันนี้ฮานอย ฮานอยเด็ดจริง วันที่สามเดือนห้าพิเศษเฉพาะกิจดานนางวิ่งรูดสามกับเก้าระวังหกก็มีเก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า ตัวเดินก็สองกับห้านะครับวันนี้ตัวเดินสองกับห้าเอาไปประกบได้ ก็มีสามเจ็ด สามหก สามสอง สามห้าปกติ วี ไอ พี วิ่งรูดหนึ่งกับหกระวังเก้านะครับระวังเก้า ก็มีหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หกเจ็ด หกสอง หกแปด หกศูนย์ สามตัวมีมาให้นะฮะสามตัวมีมาให้เขาบอกว่า สองบาท <laughs> ตัวละสองบาท <laughs> ก็ ก็เสี่ยงเสี่ยงกันแล้วนะฮะบาทสองบาทได้เขาบอกอ้าวก็เสี่ยงเสี่ยงกันไป ก็เอาตัว เอาตัวที่มันเด่น เฉพาะกิจพิเศษก็เอาเด่นพวกนั้นมาประกบ ถ้า ปกติและ วี ไอ พี ก็เอาเด่นของ ตัววิ่งตัวรูดของ วี ไอ พี มาประกบ ท่านมีโอกาสถูกนะฮะ ท่านมีโอกาสถูก ทุก คิดว่าเกือบทุกวันนะถ้าท่านจับได้และไม่ไม่โลภนะฮะไม่โลภของพวกนี้ต้องไม่โลภฮะผมอธิบายไปหลายหลายครั้งแล้วว่า ท่านอย่าโลภ และท่านอย่าเล่นพร่ำเพรื่อ ท่านอย่าเล่นพร่ำเพรื่อนะฮะ น้องดาว เมื่อวานพลาดเป้า <laughs> ฟันรัฐบาลไป ห้าสิบบาท มัวแต่คิดตังอยู่ก็เลยฮานอยก็เลยพลาดเป้าไปมาว่าไม่งั้นเมื่อวานโดนอีกแล้ว แต่น้องดาวก็ผิดไปวันหนึ่งคือเมื่อวานไม่ใช่ผิดนะไม่ได้แทงถ้าแทงก็ได้ตังค์เพราะหวยออกหนึ่งเจ็ดตรงๆ แล้วก็ตัวรูดตัววิ่งก็เข้าตัวเดินก็เข้าอย่างเงี้ยได้ ก็ <laughs> คือคือ เขา คงจะดีใจฮะถูกถูกโอ้โหถูกห้าสิบบาทแต่ก่อนถูกทียี่สิบทีสิบบาทเดี๋ยวนี้ถูกห้าสิบบาทแต่ต่อไปต้องถูกเป็นร้อยละอืมเป็นร้อย <laughs> สองร้อยเงี้ยสบายไปเลยแต่ว่าฮานอย ฮานอยน้องดาวได้ทุกวันนะฮะถ้าแทงไม่ได้โกหกนะเรื่องจริง คลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรจะพูดนะอีกสองวันอีกสองสามวันผมถึงจะลงเลขดับ เลขดับชุดดับนะฮะชุดดับแต่จะเป็นดับบนดับล่างก็รอดูเอานะฮะทำอะไรก่อนเสร็จก่อนก็เอาตัวนั้นแหละ เพราะว่าสมุดมันมีหลายเล่ม ก็เลยบางทีทำไปแล้วเอาต้องมาหาอีกหาอีกเล่มหนึ่ง อย่าง เลขวิ่งเนี่ย เลขวิ่งล่างศูนย์กับหนึ่ง ได้ศูนย์กับหนึ่งมาเอาผิด ดันแบวหนึ่งอะ <laughs> ถ้าเอาศูนย์ก็โอ้โหให้ศูนย์กับเก้าไปนี่เต็มเต็มดังระเบิดระเบ้อเลย ดังกว่าพระหลายๆองค์ หลายๆองค์ก็บอกให้วิ่งหนึ่ง <laughs> เน้นหนึ่งเจ็ดหนึ่งหก หนึ่งอะไรก็ไม่รู้ ก็คลิปนี้ โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะฮะโปรดดูเพื่อความบันเทิง ขอให้ทุกท่านโชคดี ได้ค่ากับข้าววันนี้กันด้วยนะครับ สำหรับช่อง ไอ้ไลน์ที่ผมจะทำใหม่ก็เดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วก็จะจะให้เข้านะฮะจะให้เข้าเครื่องนี้เดี๋ยวจะทำ อะไรทำลาย เขาให้เลขไลน์มาแต่ไลน์ไม่มี <laughs> คลิปนี้สวัสดีครับสวัสดี